เคยมีคำถามบ้างไหมคะว่า คะแนนสะสมจากบัตรเครดิตของคุณทำอะไรได้บ้าง และต้องสะสมนานแค่ไหน แต่วันนี้คะแนนสะสม Forever Reward จาก KTC ใช้ได้แทนเงินสดแลกได้ทันที ไม่ต้องรอแคตตาล็อก และยังใช้ได้อีกมากมาย คะแนนน้อยแลกได้ ครอบคลุมทุกไลฟ์สไตล์ ได้ทั้งของกินช็อป ดูหนัง และล้างรถ จะใช้ที่ไหนก่อนดีนะ หรือใช้ซื้ออะไรก็ได้แทนเงินสด ทุก 1,000 คะแนน ใช้แทนเงินสด 100 บาท คะแนนแทนเงินสด มีร้านค้าให้เลือกมากมาย ใช้ได้ทั้งห้างสรรพสินค้า ร้านอาหารและปั๊มน้ำมัน และใช้คะแนนผ่อนได้ 0%นาน 3 เดือน ที่สุดแห่งความสุข ถูกเติมเต็มด้วยคะแนนทำบุญ KTC Forever Rewards และความสุขได้หลากหลายกว่าเดิม วันนี้ถึง 31 สิงหาคมนี้ รูปแบบใหม่ของคะแนนสะสม Forever Rewards จาก KTC ไม่ต้องสะสมนาน แลกได้จริง ไม่ต้องรอแคตตาล็อก
ผมอยากเตะบอลบนสนามเป๊ปซี่ทองคำดื่มเป๊ปซี่แล้วส่งสารมาลุ้นสนามเป๊ปซี่ทองคำหนัก 10 บาท 100 สนามถึง 31 กรกฎาคมศกนี้ หรือแลกเป๊ปซี่คอลเลกชัน เป๊ปซี่แจกเจง
รอ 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 เฮ้อ ไม่มีอะไรคืบหน้า เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น ก็รู้นะว่าบางอย่างต้องอดทนรอเผื่อจะมีอะไรดีขึ้นบ้าง แต่บางอย่าง ก็รู้สึกได้ทันทีแหละ ว่าใช่
สิ่งดีๆ ต้องรู้สึกได้ทันทีที่สัมผัส Artistry Skin Refinishing Lotion ให้สัมผัสเนียนนุ่มตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ด้วยคุณค่าจาก Oat Extract ช่วยเสริมการผลัดผิวอย่างอ่อนโยน และดูอ่อนเยาว์
ถ้ารู้อย่างเงี้ยจะมัวรอทำไมล่ะ
Artistry คุณภาพ World Class จาก Amway
ลดทั้งงาน ลดเต็มพิกัด ณ ไบเทคบางนา โมเดิร์นเฟอร์นิเจอร์แฟร์อัครสถาน งานลดราคาเฟอร์นิเจอร์เพื่อการแต่งบ้าน ซื้อสนุกสุดมหัศจรรย์ 24 พฤษภาคม ถึง 1 มิถุนายนนี้ ณ ไบเทคบางนา
New Mitsubishi Lancer you get more พบข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Mitsubishi ถึง 31 พฤษภาคมนี้
ธรรมชาติของแม่ทุกคนก็อยากปกป้องลูกอยู่แล้วค่ะ
Dumex HiQ 1 Plus Natural Protect ช่วยให้ลูกรักแข็งแรง Dumex HiQ
ลื่น <laughs> ไม่ใช่กะล่อนนะ เข้ม แต่ไม่ดุหรอกนะคะ สวย ก็สวยจริงๆนี่ <laughs> เปลี่ยนมาใช้ปากกา Faber Castell 2 Gel เหมือนพีคสิคะ
แสงแดดและมลภาวะทำร้ายผิวทุกวัน ต้องสู้กันหน่อยค่ะ
UV Perfect SPF 50 สูตรใหม่ ผสาน Antioxidant Complex เพิ่มพลังการปกป้องผิวจากมลภาวะ UV Perfect สูตรบางเบาจาก L'Oreal Paris
โอ้โหขาวเนียบทุกวันเลยนะคะ ลูกคุณน้องหอมอะไร เป็นเด็กเป็นเล็กใช้น้ำหอมได้เหรอคะ ไม่รู้ต้องเก็บเงินเท่าไหร่นะคะพี่คะแค่เก็บให้ครบ10ซองค่ะ
ขาวคุ้ม 10 ซองเปล่าแลกฟรีหนึ่งกับโอโม่สูตรหอมใหม่ขนาด 10 บาท ถึง 9 สิงหาคมนี้
ขีดสุดแห่งความยืดหยุ่นถึง 300%ช่วยปิดรอยร้าว พร้อมพลังใหม่ Protective Hybrid Technology ป้องกันคราบน้ำและน้ำมันไม่ให้เกาะติด ใหม่ TOA 7 in 1
ผิวจะกระจ่างใสได้ไง ถ้าเจอทั้งฝุ่นควัน คราบเครื่องสำอาง ต้องจัดการให้หมด เฮียถึงใช้ Neutrogena Deep Clean Foam ด้วยสูตร Double Action 1. ขจัดผิวเสื่อมสภาพ 2. ทำความสะอาดล้ำลึก เพื่อเผยผิวกระจ่างใสจริง หน้ากระจ่างใสอยู่หมัด จัดการได้หมดค่ะ Neutrogena
สวัสดีครับ
นี่เวลาอะไร
รูท2ยกกำลัง1ส่วน
เพราะต้องลุยทั้งวัน นมโฟร์โมสช็อกโกแลตอร่อยเต็มที่
Coffee Mate Clip Challenge คลิปไหนโดนใจโหวตเลย
โหวตเตรียม3
หนัง Coffee Mate เรื่องใหม่อยู่ในมือคุณโหวตลงไปรษณียบัตรพร้อมแนบชิ้นส่วน วันนี้ถึง 25 พฤษภาคมนี้ ติดตามรายละเอียดที่จุดขายและ yourtvc.com
เตรียม3
พบกับคุณหมอสาวผู้มีความแค้นฝังใจกับแฟนเก่า
แฟนเก่า
แต่ว่าเป็นอดีตแฟนเก่าของคุณหมออ้อมนี่นะคะที่เขาต้องไปทำประกันชีวิตไว้เลยนะคะเนี่ย
คิดแล้วว่ากลัวแทนผู้ชายคนนั้นจังเลยอะเป็นต่อตัวเขียวไหมคะ
ชักเริ่มกลัวๆแล้ว
พฤหัสบดีนี้ 4 ทุ่มครึ่ง
นี่คือคนมีดี พวกเขามาเดี่ยว และกำลังจะดังหมู่ LG Star Talent มีดีมาเดี่ยวดังหมู่ เริ่ม 8 มิถุนายนนี้
สนับสนุนโดย Smooth E ลดริ้วรอยแผลเป็นจุดด่างดำ ของดีอยู่นี่แล้ว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดเคี้ยวโปรวิต้าเทสตี้ อร่อยดีมีประโยชน์
ทุกชีวิตต่างมีความฝัน แต่หลายคนต้องปล่อยให้ฝันของตัวเองหลุดลอยไป อาจอ่อนล้าเกินกว่าจะคว้ามันไว้ได้ หรือแบกความฝันไว้มากเกินไป บางคนเลือกที่จะปล่อยมันไป เพื่อปกป้องอีกฝันหนึ่ง แล้วฝันของคุณล่ะ ยังคงอยู่ดีหรือเปล่า ทุกความฝันต้องการการดูแล ตัวแทนประกันชีวิต AIA กว่า 80,000 คนทั่วประเทศ พร้อมใส่ใจดูแลความฝันของคุณ AIA ใส่ใจดูแลความฝันของคนไทยมาตลอด 70 ปี
ไม่เข้มข้นเราไม่นอน
นอนได้แล้ว
ไม่เข้มข้นเราไม่นอน
บอกว่านอนได้แล้ว
เราไม่นอน เราไม่นอน
อ่ะ วีต้าพรุนสกัดเข้มข้น
แล้วนอน
ด้วยคุณค่าใยอาหาร อุดมด้วยวิตามินซี มีส่วนช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ วีต้าพรุนสกัดเข้มข้น ดื่มทุกวันได้คุณค่าใยอาหารทุกวัน
เพิ่มบรรยากาศในทุกห้อง น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh หอมทุกที่ที่มี Daily Fresh ใหม่ Daily Fresh กลิ่นซากุระ
แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 เพิ่มปริมาณไม่เพิ่มราคา อร่อยถูกใจขนาดใหญ่อิ่มกว่า ฉลาดคุ้มค่าเลือกแลคตาซอยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 ยืนราคาเพื่อคนไทย
Dove Chocolate. Just follow your heart.
บาร์บีคิวพลาซ่าตัวจริง อร่อยจริง เรื่องปิ้งย่าง
วาสลีนรู้ดีว่าขาวธรรมดา เทียบไม่ได้กับขาวอมชมพูอย่างมีสุขภาพ Vaseline Healthy White สูตรผสมโยเกิร์ต ให้ผิวกระจ่างใส ขณะที่ Triple UV Filter ช่วยปกป้อง
ผมใช้มาแล้วผมพิสูจน์แล้วด้วยตัวผมเอง นี่ไม่ได้จะมาโฆษณานะครับ แต่ผมเป็นคนใช้รถจริงๆ วีโก้ของผมขับมาแล้ว 50,000 กว่ากิโล ขับทัวร์ไปทั่วประเทศ จะร้อยโค้งพันแยกไว้ใจได้อยู่แล้ว กล้าพูดได้เลยว่ารถคันนี้เจ๋งจริง ๆ นะครับ พี่น้อง วีโก้คันนี้ละใช่ที่หนึ่งในใจแอดคาราบาวเลย ต้องให้รักวีโก้รถกระบะอันดับหนึ่ง ของไทย
เห็นมิวแข็งแรงแบบเนี้ยแต่ความจริงร่างกายของเรามีการสูญเสียแคลเซียม
แคลเซียมสูงอย่างเดียวไม่พอแคลซิเมกวิตามินเคสูงช่วยลดการสลายแคลเซียมทำให้กระดูกแข็งแรง
แคลซิเมก
ปากกาควอนตัม เขียนลื่น พริ้ว สวยด้วยเทคโนโลยีน้ำหมึกจากเยอรมนี หัวปากกาจากสวิตเซอร์แลนด์ ปากกาควอนตัมเจโรบอล
AIS ร่วมกับ Major Cineplex EGV Paragon Cineplex และ Esplanade Cineplex เปิดโลกความบันเทิงกับหลากภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ พิเศษ ลูกค้า AIS ซื้อตั๋วหนังเพียง 60 บาท ทุกเรื่องทุกรอบทุกเสาร์อาทิตย์จำนวน 60,000 ที่นั่ง 24 พฤษภาคมถึง 27 กรกฎาคมนี้
ผมอยากเตะบอลบนสนามเป๊ปซี่ทองคำดื่มเป๊ปซี่แล้วส่งสารมาลุ้นสนามเป๊ปซี่ทองคำหนัก 10 บาท 100 สนามถึง 31 กรกฎาคมศกนี้ หรือแลกเป๊ปซี่คอลเลกชัน เป๊ปซี่แจกเจง
สีผมอิ่มสวยของนกต้อง Excellent Cream ใหม่ หัวแปรงปลายหวี กระจายครีมได้ทั่วถึง ปิดผมขาวแนบสนิทเส้นต่อเส้น สีผมสวยเป็นธรรมชาติจริง ๆ ค่ะ ใหม่ Excellent Cream จาก L'Oreal Paris คุณค่าที่คุณคู่ควร
อย่า ไม่ได้ หยุดเลยค่ะ หยุดค่ะคุณผู้ชมคะก่อนที่จะใช้เครื่องสำอางจะต้องดูให้ดีก่อนวันพฤหัสนี้เราจะมาบอกคุณผู้ชมนะคะ ว่าดูยังไงว่าเป็นของจริงของปลอมติดตามให้ได้ค่ะ
ไม่อันนั้นไว้แต่งหน้าศพ
นี่กินอะไรกันนะมีแต่ของคาวว่าอยากกินของหวานมีมั้งไหมของหวาน
อยากกินของหวานก็ไปกินข้าวสิ
ข้าวมันของคาวจะไปกินได้ยังไงไม่กิน เดี๋ยวเนี้ยข้าวเนี่ยเอามาทำเป็นขนมได้แล้วค่ะพี่ พฤหัสนี้มาติดตามกันค่ะ
สนับสนุนโดย Dior Snow Sublime ใหม่น้ำผลไม้มาลีเซลพลัส โซเคนดีวีดีโหลดเพลง MP3 ได้ง่าย
สำหรับความรักแล้ว คุณคิดว่า คุณจะไปได้ไกลสักแค่ไหน
ดวงใจฉันคิดถึงเธออยู่เธอโปรดจงรู้ดวงใจว่ายังปรารถนา จะกลับมาเพื่อพบเธอสุดที่รักเธอโปรดส่งใจคิดถึงหน่อยอย่าให้ฉันคอยใจหงอยเศร้าจงสร้างรักเราให้มีพลัง รอการกลับมา แม้ ห่างเพียงกายก็ไม่ห่างใจ เหมือนรักประสานไว้ตลอดเวลา ฉันจะรอวันแห่งรักหวนมา วันที่เราสัญญาต่อกัน ยังปรารถนา จะกลับมาเพื่อพบเธอ ที่รัก
ถึงจะไกล ก็กลับมาใกล้ได้ในทุกปลายทาง KTC Royal Orchid Plus พบคุณค่าที่แท้จริงในทุกการเดินทาง
สบายดีไหมครับ สบายดีครับ
สบายดีไหม
ป้าคะสบายดีไหมคะ สบายดี สบายดีเหรอคุณอะ
อยากให้คำทักทายง่ายๆเป็นความห่วงใยกันจริงๆ
สบายดีครับแม่
สบายดีไหม
36 ปีแห่งความวางใจโรงพยาบาลกรุงเทพ
ครบวาระการประชุมเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
หน้าตาเป็นไรอะมองๆไม่สบายหรือเปล่าตัวมันลุมๆนะรู้สึกว่านะเอามือไม่ได้มือจะเที่ยงแล้วนี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนี่ข้างล่างลงบันไดเลื่อนมาเนี่ยปรื้นมาปั๊บเนี่ยอยู่ขวามือน้ำซุปครับ หอมหอมมากหอม ออฟฟิศนี่ต้องระวังนะเนี่ยมันชอบ
ทุกวันนี้ผู้หญิงต้องเจอกับสิ่งสกปรก
พี่ไปก่อนอย่าลืม
ใหม่พีเจนเบบี้ไวท์ ผสมคาโมไมล์
พี่มีเรื่อง
พีเจนเบบี้ไวท์
พ่อรักหนูกับแม่มากแค่ไหน
หนูลองนับดาวบนท้องฟ้าดูสิครับ
ดาวจะมากเท่าไร ไม่เท่ากับใจที่มันรักเธอ มากกว่าดาวบนฟ้าเสมอ
มอบความรักความห่วงใยด้วยนมสเตอริไลซ์ตราหมี
ตกลงนับได้กี่ดวงคะ
นับไม่ถ้วนเลยค่ะพ่อ
เพื่อคนที่คุณรักและตัวคุณเอง
พบกับข่าวฮอตๆและช็อตเด็ดในฮอตช็อตช็อตเด็ดคนดัง 23:30 น.ทางช่อง 3 แห่งนี้
ใครคือคนแถวหน้าแห่งโลกดนตรีในใจของพวกเขา ติดตามได้ใน Star Special พุธนี้เวลาเที่ยงคืน